เพราะเหตุใด IZONE ยอดวิวเพลงไม่ค่อยสูง แต่ยอดขายอัลบั้มสูง พอๆกับ Boyband กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตามรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ยอดดิจิตอลประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ล้านวิว สูงสุด La Vie en Rose ที่ทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน แต่ยอดอัลบั้มสูงตลอดทุก comeback ทั้งในเกาหลีและญี่ปุ่นได้ไล่กับ Boyband เลย เป็นเพราะเหตุใดนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เพลงไม่ mass วิวเลยน้อย ลบคำที่หลายคนไม่พอใจ ทั้งที่เราหมายถึงแค่วงเราแล้วนะ ความเห็นที่สองนะฮะ ให้ดูกระทู้ที่ถามว่าถ้าวงเลิกแล้วจะตามวงไหนต่อ ส่วนมากที่จะมาตอบจะเป็นผู้ชาย วัยประมาณ ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆ พวกนี้น่าจะมีกำลังเปย์แต่ไม่มีเวลามาปั่นวิว หรือไม่เขาก็ดูจากที่ซื้อเลย ไม่ได้ดูจาก YouTube อันหลังขำๆนะ <laughs> ความคิดเห็นที่สามนะครับผม ของไอจือวอนเนี่ยไม่แน่ใจ เพราะเป็น half half ญี่ปุ่นเกาหลี แต่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาดูจากแผ่นเอาอะครับ กับมีอีกหลายแพลตฟอร์ม ญี่ปุ่นญี่ปุ่น เช่นนิโคนิโค อาบิมา อี ที ซี แล้วก็ไม่มีวัฒนธรรมปั่นวิว พวกศิลปินญี่ปุ่นยอดวิวสูงๆจะเป็นพวกทำเพลงดีๆ ไกจิน เปิดบ่อย เช่นเปิดตามร้าน อิซากายะ อะไรประมาณนี้ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ยอดวิวน้อยเท่ากับแฟนคลับ ไม่ใช่สายปั่นวิว ไม่มีเหตุผลดีๆกว่านี้ในการตอบวงที่ยอดวิวน้อยเลยสินะ เคยเห็นยอดวิว YouTube สาวๆทไวมาจากญี่ปุ่นเป็นร้อยล้าน เลิกเถอะว่าประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ดู YouTube เดี๋ยวนี้สถิติมันหาง่าย ตอบเป็นเรื่องเป็นราวโคตรง่าย ตอบเรื่องยอดวิวเท่ากับเพลงไม่ mass พอ ตอบเรื่องยอดอัลบั้ม วงมาจากรายการแข่งดัง member ญี่ปุ่นโคตรดังมาก่อนแล้ว ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ถ้าวงไหนดังในญี่ปุ่น ยอดอัลบั้มจะสูงกว่าวงที่ดังในประเทศอื่น เพราะวัฒนธรรมญี่ปุ่นยังคงซื้ออัลบั้มแบบ physical สูงกว่าดิจิตอล ซึ่งต่างจากตลาดเพลงของประเทศอื่นอยู่มาก ที่ส่วนใหญ่จะเน้นดิจิตอลกัน ส่วนเรื่องยอดวิวใน YouTube ญี่ปุ่นดู K-POP ใน YouTube สูงมากนะ ลองไปดูยอดวิวรายเดือนวงที่ mass mass ได้ใน YouTube เปรียบเทียบได้ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ทำไมต้องดราม่าเรื่องการปั่นวิว เหมือนพูดเรื่องศัลยกรรมไอดอล เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอถามถึงวงที่ตัวเองชอบ อ้อ เปล่าไม่ได้ทำ <laughs> เรื่องปั่นวิวมันก็มีการทำจริงๆนี่ วงไหนเยอะ วงไหนน้อยก็ว่ากันไป เหมือนหลอกตัวเองว่าวงที่ฉันชอบวิวเยอะ เพราะไม่ได้มาจากการปั่นเลย มีแฟนคลับปั่นวิวให้เยอะๆดีจะตาย วิวเยอะ คนที่ไม่เคยดูมาเห็นก็เออ ยอดชมเยอะดี น่าลองกดไปดูว่ามันดียังไง วิวถึงได้เยอะงี้ ส่วนปั่นเยอะขนาดไหนก็ต้องรอดูยอดอัตราส่วนระหว่าง Unique เท่ากับยอดวิว หรืออัตราส่วนยอดวิวเทียบยอดกดไลค์ dislike ส่วน IZONE ยอดวิวแต่ละเพลงไม่ได้เยอะมาก แต่ยอดขายอัลบั้มแตะล้าน ก็พออนุมานกลุ่มประชากรที่เป็นแฟนคลับได้ระดับหนึ่งว่าไม่ใช่สายปั่นยอดวิวจริงๆ ก็ถูกของเขาผิดตรงไหน ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เป็นวงที่เปิดแผ่นไม่เคยข้าม track ฟังเพลงเรื่อยๆ เพราะเพลงรองดีหลายเพลง บางทีคิดว่าดีกว่าเพลงโปรโมทด้วยซ้ำ แฟนคลับเหมือนเปย์จนชิน เพราะส่วนใหญ่เกิร์สฝั่งญี่ปุ่นออกมาบ่อยมาก พอๆกับ โฟร์ตี้ จี บ่นไม่มีเงินแต่ก็โซเอา เห็นกดสั่งไม่ใช่แฟนคลับญี่ปุ่นสั่ง อินเตอร์ก็ซื้อเรื่องเปย์อัลบั้มไม่ใช่ปัญหา ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ผมว่าปัจจัยหนึ่งก็เพราะแฟนคลับน้อยกว่าแฟนเพลงจริงๆนั่นแหละ คิดว่ารายการประดิวมันไม่ได้ดังในอินเตอร์ขนาดนั้น แต่ ไอ จี วัน ก็ถือเป็นวงหนึ่งนะ ที่ทำยอดวิวได้ดี ไม่เทียบกับวงท็อปๆหรือวงที่มีแฟนคลับอินเตอร์เยอะ ถึงวิวจะไม่ได้เยอะมาก ในบรรดา ห้า เพลงผมตกใจหงสุด พอยอดวิวกำลังจะทันเฟียสต้าแล้ว แต่ทั้งที่เก็บยอดห่างกันตั้ง สี่ เดือน ส่วนน้องพาโนก็เจอกระแสแอนตี้เยอะขึ้น ตั้งแต่ข่าวประดิว รางวัลงานมาม่าก็โดนแฟนคลับเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นกดอีก แต่ก็ทำสถิติยอดวิววันแรกได้ใกล้เคียงหง จาก สี่ล้านแปด ลดเหลือ สี่ล้านเจ็ด แถมยอดไลค์หายไปแสนหนึ่ง ยังไงก็ตามในบรรดาวงประดิวด้วยกัน ผมว่า ไอ จี วัน ทำยอดวิวได้ดีสุดแล้ว ผมว่า ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม อ่านแล้วก็รำคาญ ปั่นวิว คำนี้ใช้กันจนเลอะเทอะไปหมด มีการเอาไปเปรียบเทียบศัลยกรรม มันเกี่ยวอะไร ปั่นวิวนู่น ยอดวันแรก ยอดสัปดาห์แรกนู่น ได้แค่ไหน นั่นคือกำลังแฟนคลับ แต่ยอดระยะยาว บางเพลง สองสาม ปีมา วิวก็ยังขึ้นวันละเกือบล้าน ไม่ให้เครดิตคนธรรมดาที่มาฟังเลยเหรอ ยอดวิวเยอะก็เพลงแมสไง จะมานั่งใช้คำงงๆเพื่อ อย่างนี้วงไหนยอดวิวเยอะก็บอกไปเลยว่าปัน ยอดวิวพันล้านก็บอกว่าปัน ยอดวิวหมื่นล้านก็คงปันน่ะ แฟนคลับก็ว่างเนาะ ทำฟรีๆทุกวันทุกเดือน ทั้งปีวันละเท่าๆกัน งานการไม่ทำละเปิดแต่เพลงเดิมๆซ้ำกันทั้งวัน ไอ พี ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ฟังรหัสเดิมซ้ำเกินไปก็ไม่นับ ดูเขาว่างนะ ไม่ได้บอกว่าไม่มีวงไหนไม่มียอดฟัน แต่ยอดวิวเยอะหรือน้อย มันไม่ได้เกี่ยวกับปั่นไม่ปั่นเลย แฟนคลับปั่นกันเต็มที่ก็ ห้าถึงเจ็ด วัน ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม โดยส่วนตัวยอดวิวน้อยไม่ได้เกี่ยวกับแฟนคลับขี้เกียจปั่นวิว ถึงจะเกี่ยวมันก็น้อยมาก ผมว่ายอดวิวจะเยอะจะน้อย มันขึ้นอยู่กับเพลงล้วนๆ เพราะเรื่องการปั่นวิวไม่ว่าวงไหน แฟนคลับก็ขี้เกียจได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละ คิดง่ายๆเลย ใครจะบ้านั่งฟังเพลงซ้ำๆกันไปตลอด มันก็ต้องมีเบื่อกันบ้าง ว่าแต่นั่งอ่านๆมาอันไหนมันดราม่าหรือมีด้อมไหนอ่อนไหวกับคำว่าปั่นวิว กระทู้นี้มันควรจะเป็นการสนทนาระหว่าง วี จี ว กับเจ้าของกระทู้หรือเปล่า ดราม่ามันมาจากไหนนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ทำไมขายอัลบั้มได้เยอะ หนึ่ง ระยะเวลาจำกัดของวง แฟนคลับมีแรงที่จะทุ่มมากกว่าแฟนคลับวงปกตินะ เอาจริง สอง ค่อนข้างถูกใจทางญี่ปุ่น และญี่ปุ่นยังคงนิยมการเก็บอัลบั้ม สาม มีตัวท็อปของ โฟร์ตี้เอท จี คิดว่ามีแฟนคลับไม่น้อยเลย ที่ยังคงสนับสนุนซากุระ ทำไมยอดวิวได้น้อย เป็นวงที่คิดว่าไม่ได้ถูกใจฝั่งอินเตอร์เท่าไหร่ แต่จะเน้นเกาหลีญี่ปุ่นซะมากกว่า สังเกตจากการโหวต ถ้าเป็นโหวตในเกาหลีทำได้ค่อนข้างดีเลย อย่างเมลอนก็ได้โหวตมากสุดของเกิร์ลกรุ๊ป แต่ถ้าเป็นรายการที่มีฝั่งตะวันตกเข้ามามีส่วนโหวต จะสู้วงที่มีกระแสฝั่งนั้นไม่ค่อยได้ ถ้าแนวไปกับตะวันตกได้ คิดว่ายอดวิวจะเยอะกว่านี้ แต่พออจวมีฐานจากเกาหลี ญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่ พอเพลงมันไม่ได้แมสมาก ยอดก็ตามที่เห็น ก็ไม่ได้น้อยนิดน่าเกลียดอะไร แต่เพราะอัลบั้มเยอะคนเลยสงสัยมั้ง อีกอย่างคือ ไอ จี วัน มีความจำเจของเพลงอยู่มาก มันไม่มีอะไรใหม่ๆให้ตื่นเต้น จากแรกๆที่เรารอคอยการปล่อยเพลง เอ็ม วี พอมาหลังๆก็เออเออไว้ค่อยดูละกัน ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เท่าที่ตามดู K-POP วงที่ยอดอัลบั้มดีๆตั้งแต่แรก เพราะมีไอดอลในวงเป็นญี่ปุ่นครับ ส่วนวงที่ยอดวิว YouTube ดี เพราะมีฐานแฟนคลับเยอะพอสมควร บางค่ายก็ซื้อโฆษณาด้วย อันดับแรกถ้าอยากได้ยอดวิวเยอะ ต้องทำให้แฟนคลับกดติดตามช่องให้ได้ก่อน ไม่กดติดตาม โอกาสจะโผล่มาใน YouTube คนใช้งานถือว่ายากมากๆ ในเน็ตยูทูบเบอร์ถึงให้ความสำคัญกับยอดติดตามนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม วิวเยอะเท่ากับแฟนคลับเยอะ บวกแฟนเพลงเยอะ เพลง mass ในที่นี้คือเพลงที่สไตล์อินเตอร์ชอบฟังนะ บางเพลง mass ในเกาแต่อินเตอร์ไม่อินก็ยอดน้อยนิด ทุกอย่างมันต้องมีครบยอดวิวถึงเยอะ การมีสมาชิกต่างชาติก็มีผลนะ แต่ไม่มาก ยอดอัลบั้มเยอะเท่ากับแฟนคลับเยอะ ไอจีวอนคือวงที่มีแฟนคลับเยอะ ในเกาและยุ่นดูจากเมื่อกลางปีก่อน ไปงานประกาศรางวัลเสียงแฟนบอยกระหึ่มอย่างกับค่ายทหาร ไม่แปลกที่ยอดอัลบั้มจะเยอะ การปั่นวิวของแฟนคลับก็มีส่วนแต่ไม่มาก ต้องยอมรับมันปั่นกันทุกวง แต่ไม่ปั่นทุกเพศหรอกนะ fanboy ชอบเปย์ไม่ชอบปั่น วง ไอ จี วัน fanboy เยอะกว่า fangirl มากๆ เพลง ไอ จี วัน ไม่ mass และสไตล์เพลงไม่ถูกจริตอินเตอร์ ยอดวิวถึงได้น้อย ส่วนใหญ่ที่สังเกตเพลงสไตล์แบ๊วๆวงแนวน่ารัก มักไม่ถูกจริตอินเตอร์แฟนสักเท่าไหร่ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เพลง ไอ จี วัน ดีและดังในระดับหนึ่งครับ แต่เข้าถึงยากอย่างที่เม้นอื่นๆบอก ด้วยความที่เน้น performance มากเกินไปทำให้เพลง beat หนักฟังยาก อาจจะว้าวเมื่อได้ฟังครั้งแรก แต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกอยากหยิบมาฟังเรื่อยๆ เพลงไม่ได้น่าโยกตามหรือฟังชิวๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรหยิบมาฟังตอนไหน ยกเว้นตอนคิดถึง ไอ จี วัน ขนาด จี วัน บางทียังขี้เกียจฟังเลย นั่นทำให้ยอดวิวน้อยครับ ส่วนเรื่องยอดอัลบั้มเปไม่เป อยากให้ดูที่ยอดดาวน์โหลดดิจิตอลครับ ซึ่งยอดดาวน์โหลดค่อนข้างสูง ติดชาร์ตเป็นประจำ แสดงให้เห็นว่าแฟนคลับหรือคนชอบ ไอ จี วัน มีเยอะจริงๆครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ